สวัสดีครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์ นะครับวันนี้เราจะมาพูดดวงเกณฑ์ ทั้ง 12 ราศีนะครับ ว่า ดวงเกณฑ์ 12 ราศีจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้วันที่ 4 มกราคมนะครับ นะเรามาพยากรณ์เกณฑ์ชะตากรรมกันครับว่าเกณฑ์ชะตากรรมจะเป็นอย่างไรเป็นเช่นไรนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มราศีแรกกันนะครับว่าราศีแรกจะเป็นอย่างไรนะครับชาวราศีเมษครับขึ้นมาเป็นนาคบูชาพระครับชาวราศีเมษครับนาคบูชาพระบ่งบอกถึงความเชื่อความศรัทธานะครับวันนี้ครับชาวราศีเมษนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับหน้าที่การงานเนาะ บ่งบอกถึงการงานมีความราบรื่นนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าวันนี้คุณทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือความศักดิ์สิทธิ์นะครับมันจะส่งผลเกื้อหนุนทำให้ คุณโชคดีด้วยในหน้าที่การงานนะครับ ส่วนการเงินครับในวันนี้นะครับ บ่งบอกแบบนี้ครับการเงินนะครับ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีรับโชคลาภจากเทวดา นะครับ คุณจะมีโชคลาภทางการเสี่ยงนะครับสำหรับในวันนี้นะชาวราศีเมษนะครับ ส่งผลด้านความรักครับความรักในตอนนี้นะครับคนรักเข้าใจคนรักเห็นใจนะครับไม่ว่าจะด้วยประการทั้งปวงนะครับคนรักวันนี้จะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษนะครับสำหรับชาวราศีเมษ ส่งผลด้านสุขภาพครับในตอนนี้นะครับสุขภาพนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะสุขภาพก็ดีด้วยนะครับวันนี้ถือว่าชาวราศีเมษโชคดีนั่นเองนะครับ เอาละครับต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภครับขึ้นมาแล้วครับเป็นนาคป้องกันภัยครับ ชาวราศีพฤษภครับวันนี้ครับบ่งบอกถึงความการปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองนะครับส่งผลถึงหน้าที่การงานครับวันนี้ครับชาวราศีพฤษภนะครับคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคนคอยดูแลและ support ในเนื้องานของคุณนั่นเองจนทำให้คุณมีความรู้สึกดีนะครับ ส่งผลด้านการเงินครับวันนี้ครับการเงินครับชาวราศีพฤษภครับคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ตามนะครับคุณกำลังจะมีคนคอย support มีคนคอยดูแลด้วยนะครับสำหรับการเงินนะครับชาวราศีพฤษภ ส่งผลด้านความรักครับคนรักเข้าใจคนรักเห็นใจนะครับแต่ให้ระมัดระวังการหึงหวงสักนิดหนึ่งนะครับคนรักเข้าใจเห็นใจจริงแต่บางครั้งบางคราวอาจจะมากเกินไปนะครับจนทำให้เกิดการหึงหวงกันได้โดยใช่เหตุ ส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในช่วงนี้ถือว่าดีมีคนคอยดูแลเอาอกเอาใจคอยดูแลประคบประหงมเรื่องสุขภาพด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภในวันนี้ถือว่าดีแต่ให้ระมัดระวังการหึงหวงสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อไปครับชาวราศี เมถุนครับ ชาวราศีเมถุนครับเป็นนาคปราบศัตรูครับ นาคปราบศัตรูครับบ่งบอกแบบนี้ครับ บ่งบอกถึง การที่เราจะต้องสู้รบปรบมือแต่ว่านาคปราบศัตรูเปรียบเสมือนกับชัยชนะ นะครับ ทีนี้หน้าที่การงานครับ ชาวราศีเมถุนครับบ่งบอกว่าวันนี้นะเวลาที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะครับยังคงต้องสู้รบปรบมือนะครับยังคงต้องสู้อยู่นั่นเองนะครับนะ จะ ต้องใช้ความเพียรพยายาม นะครับถึงจะได้สิ่งนั้นที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ ส่งผลด้าน การเงินครับการเงินในช่วงนี้นะครับยังต้องใช้ความเพียรพยายามนะครับยังต้องใช้ความมานะอุตสาหะกว่าจะได้เงินมานั่นเองนะครับส่งผลด้านความรักครับความรักในช่วงนี้อาจจะมีการละหองละแหงนะครับอาจจะต้องสู้รบปรบมือกับคนรักด้วยนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในตอนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับการเยียวยามีหมอดีมียาดีกำลังจะมีสุขภาพที่ดีแล้วนะครับยังไงวันนี้เอาใจช่วยชาวราศีเมถุนนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎครับขึ้นมาเป็นนาคนักพรตหรือว่าบวชนั่นเองนะครับนาคนักพรตหรือว่าบวชไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการมีศีลมีธรรมมีตบะ นะครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อส่งผลถึงด้านการงานครับวันนี้คุณจะมีสตินะครับคุณจะสามารถเอาอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ในเนื้องานของคุณนั่นเองนะครับด้วยสติปัญญาภายในตนนะครับ ส่งผลด้าน การเงินครับการเงินในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีช่องทางการเงินเพิ่มมากขึ้นมีคนกำลังจะให้การช่วยเหลือคอยดูแลนะครับอุปถัมภ์ค้ำจุนอุ้มชูด้านการเงินด้วยส่งผลด้านความรักครับความรักในช่วงนี้นะครับ ให้ระมัดระวังการละหองละแหงนะครับการที่ ไม่ค่อยจะลงรอยกันในด้านของความรักนะครับเพราะว่านาคนักพรตหรือนาคบวชไม่สนใจความรักนั่นเองนะครับ ส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในตอนนี้นะครับในช่วงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับไม่มีสิ่งใดนะครับแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎถือว่าโชคดีนะครับแต่ก็ระมัดระวังเรื่องความรักสักนิดนะครับ ต่อไปครับชาวราศีสิงห์ครับชาวราศีสิงห์ครับโอ้โหขึ้นมาเป็นนาคมเหสีครับบ่งบอกว่าไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเป็นใหญ่บ่งบอกถึงหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีแนวโน้มที่ดีนั่นเองนะครับส่งผลด้านการงานครับคุณกำลังจะได้มีโอกาสมีช่องทางมีการทำมาหากินที่มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับนาคมเหสีนะครับ ส่งผลด้านการเงินครับวันนี้นะครับคุณมีทิศทางช่องทางทางการเงินที่ดีขึ้นและมีคนกำลังจะนำเงินนำเบี้ยนำอัดต่างๆมาให้ด้วยนะครับส่งผลด้านความรักครับโอ้โหวันนี้ความรักถือว่าคุณกำลังจะได้รับความรักที่ดีคนรักกำลัง support กำลังเข้าใจกำลังเห็นใจในตัวคุณด้วยนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพถือว่าดีครับในวันนี้นะครับเมื่อไพ่ได้มานาคมเหสีถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับสุขภาพดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถือว่าเข้าขั้นดีเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นราศีกันครับ ราศีกันครับโอ้โหขึ้นมาเป็นนาคบันดาลโชคลาภหรือว่าทรัพย์นั่นเองนะครับชาวราศีกันครับวันนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองทางการเสี่ยงโชคอย่างมากนะครับและที่สำคัญครับกำลังจะมีงานที่ดีนะครับงานที่ดีที่สามารถทำเงินได้นะครับเข้ามานะครับจนทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับการทำงาน และส่วนการเงินครับการเงินก็จะดีด้วยนะครับเพราะว่ามีงานดีๆงานใหญ่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ดีๆเข้ามานะครับส่งผลด้านการงานครับชาวราศีกันกำลังจะมีงานมีเงินที่ดีนั่นเองนะครับมีช่องทางมากขึ้นด้วยนะครับส่งผลด้านความรักครับความรักในช่วงนี้กำลังสุขสว่างสดใสคนรักเอาอกเอาใจคนรักเห็นใจนั่นเองนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในช่วงนี้ในตอนนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าสุขภาพในตอนนี้กำลังกลับมาในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับโอ้โห ก็ขอให้ชาวราศีกันโชคดีนะครับเอาละครับต่อไปครับเป็นชาวราศีตุลครับเรามาดูกันครับว่าชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรครับโอ้โหเป็นหน้าคู่บุญบารมีครับบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงคู่ครองบ่งบอกถึงมิตรสหายบ่งบอกถึงสิ่งที่ดีที่เป็น สิ่งที่ถูกโฉลกกับเรานะครับในตอนนี้ครับหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่นะครับบ่งบอกได้เลยว่าหน้าที่การงานกำลังเกื้อหนุนส่งเสริมเพราะงานนั้นถูกกับคุณด้วยนะครับบ่งบอกถึงการเงินครับการเงินในช่วงนี้ในตอนนี้กำลังมีคนคอยช่วยเหลือคอยดูแลนะครับและก็คอย support เรื่องการเงิน ทีนี้ด้านความรักครับความรักถือว่าดีถ้าคนที่กำลังโสดอยู่กำลังจะได้เจอเนื้อคู่ที่เหมาะสมกับเราด้วยนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในช่วงนี้นะครับถือว่าดี อีกแล้วนะครับถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะสุขภาพในตอนนี้นะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคนเจ็บป่วยเจ็บไข้มีโอกาสเยียวยารักษาหายนะครับยังไงก็เอาใจช่วยชาวราศีตุลนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิกครับเรามาดูกันว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรครับชาวราศีพิจิกครับขึ้นมาเป็นนาคหลงระเริงนะครับหรือการหลงตนเองอัตตาต่างๆนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกครับ ในวันนี้นะครับเวลาทำอะไรก็ตามนะครับให้ระมัดระวังความคิดเอาไว้ด้วยนะครับส่งผลด้านการงานครับการงานในวันนี้อาจจะมีการผิดใจกับเพื่อนร่วมงานจนทำให้เราทำงานไม่เป็นสุขไม่มีความสุขนั่นเองนะครับส่งผลด้านการเงินครับการเงินในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะหยิบจับใช้สอยสิ่งใดก็ตามให้ระมัดระวังเรื่องการเงินเอาไว้ด้วยนะครับระวังเงินขาดมือเนาะส่วนความรักครับความรักในช่วงนี้ยังมีอัตตานะครับยังมีอัตตาทั้งเราและเขานะครับอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกันได้ไม่เข้าอกเข้าใจกันในด้านความรักด้วยนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับในตอนนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุนะครับเมื่อหลงระเริงแล้วขาดสติแล้วนะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยในช่วงนี้ในตอนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศี ธนูนะครับชาวราศีธนูครับขึ้นมาแล้วครับเป็นนาคเสริมฤทธิ์นาคเสริมฤทธิ์บ่งบอกถึงทุกสรรพสิ่งกำลังหมดสิ้นไป นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับคนจะดูหมิ่นดูแคลนในช่วงนี้ส่งผลด้านการงานครับการงานในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเสนออะไรก็ตามคิดสิ่งใดก็ตามโปรเจกต์ใดก็ตามนะครับเขาจะไม่มีคนเชื่อมั่นและไม่มีคนเชื่อถือคุณนั่นเองจะทำให้คุณมีความทุกข์ในเรื่องของการงานในวันนี้นะส่งผลด้านการเงินครับการเงินในช่วงนี้ยังคงมีสภาวะขาดสภาวะความคล่องตัวของการเงินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงนี้ก็ใช้สอยด้วยความระมัดระวังนะครับส่งผลด้านความรักครับความรักในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างมีความรักอาจจะละหองละแหงกันได้นะครับสำหรับในเรื่องของความรักนะครับยังไงก็ระมัดระวังเรื่องความรักสักนิดหนึ่งนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในช่วงนี้นะครับให้ระมัดระวังการเสื่อมของร่างกายนะครับการทำงานหนักการใช้งานร่างกายจนเกินกำลังนะครับก็ระมัดระวังในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกรครับชาวราศีมังกรครับขึ้นมาแล้วครับเป็นนาคสร้างบ้านสร้างเมืองบ่งบอกครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการสร้างหลักฐานสร้างฐานะและก็มีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามานะครับในวันนี้ครับชาวราศีมังกรครับบ่งบอกด้านการงานครับด้านการงานในช่วงนี้ในตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้สร้างผลงานมีโอกาสที่จะได้ทำผลงานชิ้นโบแดงนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับในวันนี้นะ ชาวราศีมังกรครับคุณทำงานเมื่อคุณตั้งใจคุณจะมีความสำเร็จเข้ามานั่นเองนะครับส่งผลด้านการเงินครับการเงินในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการหยิบจับจ่ายใช้สอยเงินทองมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ยังไงก็ดูในเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยนะครับส่งผลด้านความรักครับความรักในช่วงนี้กำลังมีความสุขกำลังมีความแฮปปี้ครับทุกอย่างก่อเกิดขึ้นมาทุกอย่างสร้างขึ้นมามีโอกาสคนที่มีคู่ครองมีโอกาสได้แต่งงานนะครับนะส่งผลด้านสุขภาพครับชาวราศีมังกรครับสุขภาพร่างกายในตอนนี้ให้ระมัดระวังการทำงานหนักการทำงานจนเกินตัวไปนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับชาวราศีมังกร ต่อไปครับเป็นชาวราศีกุมครับชาวราศีกุมครับขึ้นมาเป็นนาคจองจำครับคำว่าจองจำคือการกังวลวิตกในทุกสรรพสิ่งนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับชาวราศีกุมครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับให้ดูความคิดให้ดูความวิตกดูความกังวลนะครับไม่ว่าจะเรื่องใดสิ่งใดก็ตามนะครับเนาะในตอนนี้ครับการงานครับให้ดูนะความกังวลมีความกังวลมีความวิตกเข้ามานะยังไงก็ดูแลประคับประคองจิตใจของตัวเองให้ดีด้วยสำหรับการทำงานนะครับส่งผลด้านการเงินครับชาวราศีกุมครับในช่วงนี้นะยังคงต้องกัดกุ้มเรื่องเงินทองอยู่นะครับเพราะว่าเงินบางทีใช้ขาดมือนะครับเนาะเพราะว่าต้นปีด้วยต้นเดือนด้วยนะครับบางทีใช้จากการที่เราไปปีใหม่นะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับส่งผลด้านความรักครับความรักในช่วงนี้นะครับถือว่ายังมีความรักที่ฝังใจนะครับยังมีความรักที่ฝังใจอยู่กับคนรักเดิมๆคนรักเก่ายังมีความทุกข์อยู่นั่นเองนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในช่วงนี้นะครับให้ระมัดระวังโรคเครียดโรควิตกโรคความกังวลนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาสำหรับชาวราศีกุมยังไงเอาใจช่วยนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับขึ้นมาเป็นนาคทำลายเมืองนาคทำลายเมืองบ่งบอกถึงอะไรครับการผิดสัจจะการผิดสัญญานะครับจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังพินาศไปนะครับเพราะฉะนั้นการงานครับในวันนี้สื่อให้เห็นบอกให้เห็นว่าการงานต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าที่การงานในช่วงนี้ยังต้องมีความกัดกุ้มเพราะว่าฝากความหวังเอาไว้ที่ใครไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำด้วยตัวคนเองตัวเราเองตัวคนเดียวนะส่งผลด้านการเงินครับในช่วงนี้นะครับจะหวังพึ่งใครนะครับให้ใครช่วยเหลือยังคงยากลำบากอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้การเงินก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยนะครับส่งผลด้านความรักครับในช่วงนี้อาจจะมีการละหองแหลงมีการเลิกลาหย่าร้างมีคำพูดที่ไม่ดีใส่กันนั่นเองก็ยังไงก็ประคับประคองจิตใจซึ่งกันและกันดูแลกันให้ดีนะครับส่งผลด้านสุขภาพครับสุขภาพในช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับสุขภาพในช่วงนี้อาจจะต้องดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะเพราะมันจะมีบางอย่างเข้ามาจนทำให้สุขภาพเราเสียได้นั่นเองนะครับ เอาละครับก็ทั้งหมด เราก็ได้ทำนายไปแล้วนะครับทั้ง12ราศีนั่นเองนะครับยังไงก็ หวังว่านะครับทิศทางแนวทางในการพยากรณ์นี้นะครับ สามารถช่วยทุกท่านได้นะครับ ก็เป็นเข็มทิศเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์นะครับ เปิดสายยานแห่งนคราชนะครับ ก็ขอฝากรายการด้วยนะครับ บ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอนะครับ แล้วก็แอปฟ้านะครับเนาะยังไงก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ ยังไงเข้าไปติดตามกันนะครับนะสำหรับในวันนี้ก็ล่ำลาแล้วนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ